หลังมีข้อถกเถียงระหว่างรัฐบาลกับกลุ่มคนเสื้อแดงว่าวันที่เกิดเหตุความวุ่นวายที่หน้ากระทรวงมหาดไทยเมื่อวันที่ สิบสอง เมษายนที่ผ่านมานายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีและนายสุเทพเทือกสุบรรณรองนายกรัฐมนตรีอยู่ในรถที่ถูกทุบจริงหรือไม่ล่าสุดเมื่อวานนี้หม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลที่ปรึกษาด้านความมั่นคงและโฆษกฝ่ายข้าราชการกระทรวงมหาดไทยได้ออกมาชี้แจงโดยยืนยันว่าทั้งนายกรัฐมนตรีและรองนายกรัฐมนตรีเดินทางออกจากกระทรวงมหาดไทยด้วยรถที่ถูกทุบจริงเนื่องจากวันดังกล่าวตนเองอยู่ในเหตุการณ์ด้วย การออกมายืนยันเรื่องนี้ไม่ได้ต้องการชนกับฝ่ายไหนเพียงแต่ต้องการชี้แจงข้อเท็จจริงเท่านั้นพร้อมกับย้ำว่ากระทรวงมหาดไทยไม่ใช่สถานที่จัดฉากหรือเล่นละครอะไร ทั้งนี้หม่อมหลวงปนัดดาระบุว่ากระทรวงมหาดไทยเป็นสถานที่ราชการซึ่งไม่เคยปรากฏเหตุการณ์เช่นนี้มาก่อนดังนั้นต่อไปการรักษาความปลอดภัยของกระทรวงมหาดไทยจะต้องเข้มงวดมากขึ้นส่วนเรื่องของความเสียหายกับกระทรวงนั้นขณะนี้กำลังประเมินกันอยู่ ขณะที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีระบุว่ายินดีให้ข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่กระทรวงมหาดไทยแก่คณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเหตุชุมนุมทางการเมืองของรัฐสภาหากจะมีการตรวจสอบในเรื่องดังกล่าวเพราะขณะนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการให้ประชาชนมีโอกาสรับข้อมูลทุกด้านโดยรัฐบาลจะทำให้ประชาชนเข้าถึงข้อเท็จจริงและเห็นว่าไม่มีเหตุผลที่ทุกฝ่ายจะไม่ยอมรับผลการตรวจสอบของคณะกรรมการชุดนี้ที่มาจากที่ที่มาจากตัวแทนทุกฝ่าย ด้านนายเทพไทเสนพงศ์โฆษกส่วนตัวหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์กล่าวว่าข้อมูลที่กลุ่มคนเสื้อแดงนำมากล่าวอ้างเป็นข้อมูลเดิมเพื่อเพื่อเบี่ยงเบนประเด็นซึ่งเรื่องนี้ให้ไปสอบถามนายสุพรอัฏฐาวงศ์แกนนำนปชเพราะนายสุพรประกาศบนเวทีว่าการบุก